สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เคารพวันนี้ทองมีสามดาวสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามอาจารย์ต้อม อาจารย์ต้อมฝันดี ฝันว่าเจ้าของนั่นตายค่ะท่านผู้ชม ฝันว่าเจ้าของตาย แล้วก็เลขป้าน้อยป้าน้อยเนี่ยมั่นใจ เลขตัวนี้แท้แน่นอนค่ะท่านผู้ชม จะเป็นเลขดีเด็ดตัวใดก็ไปฟังกับลุงต้อมพร้อมๆกันนะคะเนาะก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้ทองมีสามดาวนำไปเด้อค่ะ ก็ไปรับชมรับฟังกับลุงต้อมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ครับสวัสดีครับลุงต้อมสวัสดีครับคุณพ่อสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมนอกจากว่า สอบถามความฝันของลุงต้อมครับท่านผู้ชมนอกจาก อยู่บ้านลุงคุณพ่อศักดิ์ครับท่านผู้ชมเนอกเพิ่นมา เที่ยวบ้านพ่อศักดิ์ครับท่านผู้ชมเนาะ
มาตลอดเนาะ
ครับมาเรียนตลอดบ่ครับลุงต้อม
มาพาหมะพร้าวซอยพ่อใหญ่เอ้อ
โอ ครับครับมาพาข่าวซอย
เออ
คุณพ่อเนาะ
ครับ
ครับผมครับผม
มากันมะพร้าวนี่ก็มาซอยแล้ว
ครับฝันว่าจังไดครับลุงต้อมคือว่าฝันดีครับแต่
เออ
งวดนี้เนาะ
ฝันว่าเจ้าของตาย
ฝันว่าเจ้าของตาย
เออก็ว่าโอ้ อาจารย์ไปวันตายเด้อเอออาจารย์วันไผล่ะสิหาเลขให้ลูกให้หลานเนาะก็ยังอาจารย์ต้อมซั่น
ครับ
โอ้ว่าเอาอีกแล้วเนาะ
อืม ครับ
ก็ว่า มันเข้าประเด็นอยู่มาเพราะว่าเจ้าของก็เกิด09
พศ09เนาะ
เออ เพราะว่าผมเกิด09พร้อมพ่อเทืองผมว่า
ครับ
ตามสังเกตนะเออผมเกิด09อีหลี
ครับ
เออ
อายุจักปีเหรอครับพศ09นี่ครับ
56
56ปี
เพิ่นว่าให้ตั้งพ.ศ. ปัจจุบันก็ลบด้วยพ.ศ. เกิดก็บ่รู้ตั้งคือกัน
ครับมันก็ตรงกันกับ 65
อายุ
ครับ65
56 ปีค่ะ
6556
เออ
ครับ
56 ปี
ครับบัดนี้ฝันว่าเจ้าของตายแล้วว่าจั่งใดอีกครับบัดนี้ลุงต้อม
ก็ ฝันตอนแรกฝันว่าอาม่ามาหาเนาะ
ครับ
เพิ่นเหาะมาเทิงเมฆ
ครับ
เพิ่นก็เหาะมาผมก็ยาวเนาะก็ว่านี่ซุมนี้นำล่ะ เพิ่นเหาะเนาะเทื่อเลขใด
อืม
เหาะเลยกลางหมอกก็ว่า เลขน่ะมันลอย190เทื่อเลขน่ะบัดก็บ่ปากดอกบัดมันลงก็ได้คือกัน
ครับ
เออก็ได้04เนาะ190เนาะ190กับ
190
04 ที่พ่อใหญ่เอาลงกลางคืนได
ครับ ครับ
เออแต่มื้อนี้ก็บ่าวเอ็มมา ได้ตัวใดก็290บ่
290
เออ
290
ครับ
603เพราะว่าใต้นี่ใต้อยู่ร้านค้านี่ได
บ่ครับ
ใต้อยู่หนองตะอุดเพราะว่า รอบแรกคนสิซื้อไปหลาย หลายอยู่
ครับ
สังเกตบ่ว่าบ้านนี้ทองคนทองหลาย
ครับ
ผู้เฒ่าสิได้หลาย ผู้เฒ่าได้หลาย
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าสิอยู่ครับ
ทองพวกกับแปดเห็นบ่ที่เว้าเราเว้าเขมรลาวนั่นทอง คือท้องแตกนะท้องแตก
ครับครับ
ผู้เฒ่า90ปีก็มีลูกเจ้าสังเกตบ่ 80ก็มีลูกบางหัน80ยังมีลูก
อืม ครับ
สังเกตบ่ผู้เฒ่ามีลูก
ครับ
ตามสังเกตได้ปริศนาได้เนาะ
ครับ
บางหันเนี่ยบอกผู้เฒ่า80ปียังมีลูก มันออก80นี่บัดนี้เห็นบอกผู้เฒ่า90ปีนั้นมีลูก ท้องแต่กระศูนย์ที่จังหวะ
ครับ
เนาะจังหวะคันเอาสังเกตให้ท่านได้
อัน
เลขฮู้ตัว
ครับลุงต้อมครับอัน วังสองเสมอนี่ไปส่งเอาอยู่กกดูเนาะได้เลขสองตัวเนาะ
ครับ
ตัวไหนครับ
04
04บอกคุณพ่อคุณพ่อก็ไปคือกันบ่ครับ
ก็พ่อเอาลง
ไป
โอ
พ่อเอาล้งผู้เดียวเลย
ครับ
ในครอบครัว
ก็เอาเสื้อ ก็เอาเสื้อผ้าไปให้เพิ่น
เอาโอ้
เมื่อนั้นล่ะเอาลงยามคืนเลย
ลงตอนกลางคืน
ก็เงียบ กลางคืน
ครับโอ้ยบ่าวแอมบ่ได้มาเนาะกลางคืนเนาะครับ
โอ้ยเงียบเนาะมันบรรยากาศเนาะ
ครับ ลงกลางคืนได้สองเลขสองตัว บัด
04
04
04มาลงกับบ่าวแอมนี่ได้สามเนาะ
บ่ได้190กับ04เลยมื้อนั้นเข้ากับตัวฝันเลย
โอ้เข้ากันเลย
ใน190เลยติกับ 04
190โอ้ครับครับครับ อืม มาเอา
บัดนี้มาแต่นั้นกลางคืนมากเลยฝันดีเลยว่าเจ้าของตายเลย
ครับ
โอ้อาจารย์ไพวันตายแล้วเพิ่นว่าเขาฆ่าหมูนี่นะเงินไปตายเฮ็ดบุญอยู่หนองตะอุดล่ะคนบ้านนี่ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นล่นหมูเลยได้ในท่อน่ะนะ
เขาทุ่มแล้ว
โอ้ย
อืม
มันก็
นี่ที่
ไอ้กูว่า
เกียประกอบ
อยู่ข้างทางครับ
พ่อใหญ่ว่าเนี่ยอยากได้ฆ่าคนจริง
นี่ตาคนจริง
เอาพ่อแต่ตอนนี้แล้วตกท่อเนาะตายอยู่หั่นเขา
ครับ
ตายอยู่หั่นน่ะเขาเต็มๆเลยเขาล่น
เขาก็ขายอยู่หั่นเนาะ
เขาตายอยู่แล้ว
ครับ
คือเลขมันอยู่แล้วเขาได้จนตาย เนาะจนท้องแตกตายคิดเบิ่งทีละ
อืมครับครับ
เจ้าของ บ่ทันได้ว่า
นี่
อุ้ยแต่ว่า มาแน่นอน
ครับ
ยายน้อยให้มา300เลยซัดเลย04
04บ่ครับ
โอ้ยายน้อยจัดคักได้ แล้วก็190นี่เราไปจัดคือกันได้
โอ้ 190กับ04เนาะ
โอ้
ครับ สุดยอดสุดยอดครับ
โอ้90ก็บ่ทิ่มแล้ว
ไป ลงสุดก่อน กับลงมื้อนี้ตัวเดียวกันน่ะเลขตัว
โตเดียวกัน
ครับ
เดียวกัน
เพราะว่า290มันมัน2กับ1มันก็เรียงต่อกันอยู่แล้วเห็นบ่
เออ
ก็สิลุมพางกับบ่ลุมพางนะเห็นบ่1กับ2เนาะเฮาสิบ่เอาบ่เนาะคนเฮาเนาะ
ครับ
สิเอาที่
ซื้อขึ้น
ซื่อๆแบบ
ขึ้นลงเอา
ครับอืม
มันก็ 2แต้ม
30ก็ไอ้03ก็ไอ้ 04
04 โอ้
เออ
ครับ
มันบนแต้มล่างแต้มนะคัน
เออ
ครับ
นี่ติว่า
บนแต้มล่างแต้ม
มันสิได้ทั้งล่างทั้งบนนะเว้ามานะตามสังเกตนะ
แล้วก็
ครับ
บัดนี้เดี๋ยวไอ้สุดหลังเทื่อเดียวเลย
เพิ่ นหลายๆใบเลยได้เด้
บ่ต้องไปลงหลายเทื่อ
ครับ
เพิ่นได้หลายใบเลยได้นี่
โอ้ได้หลายใบแล้วบ่คุณพ่อ
ผมมาได้ผมใบ
สาธุสาธุอืม
04 หาง่ายบ่จะว่า
ก็ 04ได้ใบเดียว
กระ
04ได้ใบหนึ่ง
ซาเตือนเลขเดียวเนาะ
ครับ
90เนี่ยหลายใบอยู่
นั่น
ครับโอ้90หลายใบ ครับสาธุสาธุให้ได้รางวัลใหญ่เด้อคุณพ่อศักดิ์
เสร็จปัญญาศักดิ์เลย ได้รางวัลนี่มาลีกินเนี่ย
ว่างหันบ่ได้แล้วบ่ได้ยิน
เนาะ
ครับ
นี่ล่ะซื้อสุดถวายแล้วบ่ได้ยินเราบ่ได้ยิน
บ่ได้ บ่ได้ยินว่า
อืม
ที่
605
เห็นบ่605เนาะ
ครับ
แต่บางน้องมันอัดไว้มันได้ยินได้
ครับ
เฮ้ยเบิ่ง
ผมหูยินอยู่
บัดนี้มันย้อนหลังเนาะ
ครับ
แล้วก็
ผมหูยินอยู่ครับ
25 26เสื้อผ้าแพร่น้ำมันจบเลยนิ่งไปเลยเห็นบ่เขาต้อง
ครับ อืม
ช่วงเก่าให้เฮาสังเกตอย่าพาเว้าป่าเราก็เสกคือกันใน
ครับ
การเสกไปนี่ถอยทันทีเลยได้เฮา คือเขามานะเขาต้องมีลูกหล่อลูกปล่อยเอานะ
โอ้ครับครับ
เว้าดีๆบ่ต้องอันนี้ดอกให้ถาม เฮาถามปัญหาไพ่เปิดเฮาอย่าไปปิดนะเฮาพยายามเปิดอู้ลูกเต้าบ่ฮู้ได้เรียนหนังสือ
ครับ
ก็ให้
ครับ
บอกตรงๆลูกหลานแน่ว่าจังซี่นะ
ครับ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 
อ่อยเอา
โอ้ครับครับ
มันจะขังนะ
แม่นอยู่ครับแม่นอยู่
เขาก็ชะงักเข้าคือกันได้
ครับอืม
อยากให้พอตายแล้วแต่ว่าอยากอ่อนเพิ่นแน่เนาะ
ครับครับครับ
แบบเว้าม่วนๆเนาะ
ครับ
เฮาบ่ต้องไปข่มเพิ่น
ครับ
อยากคมปล่อยให้เพิ่น
ครับแม่นอยู่ครับ
เพิ่นสิให้เองดอก อุ้ยให้ลูกให้หลานแน่โปรดภายแน่คือเว้าจังซี่ล่ะ
ครับ
นี่ ม่วนนี่ล่ะเราได้กินอิ่มกินเต็มนะ
ครับโอ้
เนาะอิ่ม
ครับผม
อุ้ย น้ำเขียวก็อุดๆๆเนาะ
โอ้กลืนน้ำเขียวอึกๆเลยบ่ครับ
โอ้ยโต
โอ้ครับครับ
น้ำเขียวเนาะน้ำ
อ้าววันที่ 16นั่นล่ะ
ครับ
<laughs> จุด
ครับผมวันที่ 16 ฮู้
วัยรุ่นจุดกระเซ้า
เอาแม่แต่ขวดใหญ่ไปเลยเนาะขวดลิตรเนาะ
กันเนาะ ครับครับครับเอาขวดลิตร
เออ
คนละขวดสองขวดเนาะยังตั้งแม่มัน
ไปเลยวันที่ 16 นี่ ครับผม
อากสากไปเลยเป็นหยังจังอิ่มเนาะ
ครับ โอ้ครับผม
ต้องเอาขวดลิตรจะได้นะ
ครับ
อาจารย์ก็ซื้อถวายคือกัน
ครับสาธุสาธุครับผมมีหยังเพิ่มเติมอีกครับลุงต้อมคุณพ่อศักดิ์ครับ
บ่มีหรอกมีเท่านั้นล่ะ
ก็ มีซ้ำนี่
โอ้มีซ้ำนี่เนาะครับเนาะ
เออ
บ่มีหยังหลาย
ก็ฝันดีเพิ่มเติมขึ้นมาเนาะครับเนาะ
ครับ
ครับกับขอบพระคุณลุงต้อมครับคุณพ่อศักดิ์หลายๆครับสวัสดีครับคุณพ่อ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
แคนๆนี่ล่ะเนาะ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมเดี๋ยว
นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม เลขของลุงต้อมที่ลุงต้อมฝันว่าเจ้าของนั่น เสียชีวิตเจ้าของตายพ.ศ.เกิดของลุงต้อมก็2509 2509อายุ56ปี อายุ56ปี แล้วก็เลขของป้าน้อย เลขของป้าน้อยก็0476 04นี่ป้าน้อยมั่นใจแห้งค่ะท่านผู้ชม04เนาะค่ะเนาะ04แล้วก็เลข ที่ลุงต้อมไปส่งเอาอยู่ที่ ผีกกดูก็ได้290 603 290 603แล้วก็ ลุงต้อมไปส่งเอายามมื้อคืนก็ได้190 190แล้วก็190กับ04แล้วทองมีสามดาวก็ไปส่งเอายามมื้อเช้าก็ได้290กับ603 290กับ603ค่ะท่านผู้ชมก็เอาไว้เป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ประจำงวดวันที่ 16 ธันวาคม พศ 2565 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ทองมีสามดาวกับศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ก็ให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ